เป็นป่าครับ นี่หน่อไม้ครับ หน่อไม้ โอ้ ลูกทุ่งบ้านนาครับ หากินแบบ เอาแมวเขาน่ะ เอาแมวครับ
จานเนาะ
โอ้ หน่อไม้หัวหน้า
โอ้ ยังงามเนาะ
ยังงามยังครับ
สวย สวยงามมาก โอ้โห หน่อ สุดยอดครับ
สองอัน โอ้ ไม่ได้ ธรรมดาผู้ว่ามักขี้ไล่เนาะ ผู้ใดเพิ่นยอมว่างาม แสดงเพิ่นมักงามตัวเนาะ เฮาต้องเฮ็ดงามให้เพิ่นตัว
มื้อนี้เฮามาหาล่องสายน้ำลำธารไกลเติบครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแหนงหน่อไม้ยังหลายอยู่ เฮาก็สิเอาเต็มที่คือกันละมื้อนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันโอกาสที่สิมานี่ มาเส้นนี้มันยาก มันไกล
แกงใส่มีกลิ่นหอม บางคนก็บ่มัก แต่ว่าอีสานมักแต่เด้อครับ คนอีสานขาดบ่ได้ เวลาแกงหน่อไม้ เครื่องปรุงอีสาน ต้องมีผักสะแงงครับ มันแกงหน่อไม้อีสานแท้ นั่นก็เป็นแกงหน่อไม้อีสาน เครื่องปรุงใส่ดีๆ ยองยานางใส่ด้วย บุหรี่นางครับ
บุหรี่นาง
บุหรี่นาง
<laughs> อ่ะ เรียบร้อยบ่
ครับ เรียบร้อยครับ
อ่ะ เรียบร้อยหนึ่งยกครับ
หนึ่งยก
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหาไปพร้อมแล้วก็ซ่อมไปนำ
ครับ หาไปพร้อมซ่อมไปนำครับ นี่ครับ
โอ้ย
เอาฮะ พอดีเลยกัน ปุดปุด โอ้ย ต้องเอาเลย บ่ได้กินในห้อง
นี่สุดยอดสวย
งามงาม เป็นลำมันเลย บางทีก็ช่วง งามเลยครับ ผักปัว
คือลูกศิษย์วัดเนาะ
ครับ
พยายามเหลืองๆ ซะละ คือสังกะรีเว้ย
สังกะรี หากินผมครับ โอ้ย แหม วันพุธหากินหมานเว้ย หากินหมานนี่ครับ หน่อไม้มันก็ไว้ โอ้ ครับ นี่ เทวดาข้าจะบ้อง เฮ็ดจั่งใดเทวดาข้าจะบ้อง นี่เด้ครับ เนี่ย หั่นปั๊บ บ้องไม้ไผ่
ถือว่างามอยู่
ครับ
โซนนี้งามเนาะ
ครับ โซนนี้งามเลย
แหนง แต่ละแหนงว่าซั่น แหนงใหญ่
ๆ แต่แหนงใหญ่
ๆ ใหญ่ เวลาเขาปอกแล้วอ่อนขาว
ครับ อ่อนขาวงาม จั๊วะ งามจั๊วะ โอ้โห จักเทวดาข้าจะบ้อง เนี่ย ว่าเห็นนี่ นี่ต้องตัด
ขาวงามดีว่ะ
ครับ
แกงทุบแซ่บๆ แบบว่า
เอาผักสะอมใส่น้ำ ผักขาใส่น้ำ ผักสะแงะใส่น้ำ
โลกี่ดี แกงใส่ผักสะแงง ผักสะแงงนาเด้
ครับ ผักสะแงงนาครับ
อันดอกไอ้มี ที่มันมีดอกนำน่ะหอมน่ะ
ครับ หอมครับ อยู่นำไฮ่นาน่ะ โอ้ย มันเกิดมานำไฮ่นาน่ะ ซุมื้อมันหากินยาก เขาใส่ยา
ซุมื้อนี้เขาปลูกได้
ซุมื้อเขาปลูกได้เด้อครับ
ปลูกมันบ่หอมกะดอก
ครับ ปลูกมันบ่หอมคือยังธรรมชาตินะครับ แต่ก่อนธรรมชาตินำไฮ่นาเฮานี่ เพิ่นว่า โอ้ย ไฮ่ไหนสูมีผักสะแงง เก็บตากไว้เด้อครับ เพิ่นลกตากไว้ มันตากไว้ยามนั้นไว้ เพิ่นเอากลิ่นหอมมันครับ เอากลิ่นหอม อ๋อ คือยังเขาเอิ้นแจ่วแมงดาแจ่วหยังนะครับ ก็ใส่กลิ่นหอมเนี่ย แต่ว่าตัวแมงดาจักอยู่ไสบุนี่ ต้องใช้เทวดาบอกผม ผมเลยเอาผักสะแงงนา นี่ผักสะแงงนาบี
สุดท้าย
ติดพระเด้อผม ไปนำพระธุดงค์ เพิ่นบอกยาสมุนไพร
อ่อนอยู่นะ อ่อนบ่
อ่อนนะครับ นี่หั่นแบบนี้ก็ได้ หั่นปั๊บปั๊บไป คือคล่องนะฝึกมาจากไสโอ้ย อันผู้เฒ่าทั้งอำเภอเขาวงครับ ตั้งแต่ผมเป็นบ่าวแซ่บน้อย
เรียบร้อย ชุดสองเสร็จครับ เอาหาไปนำ เอาซ่อมไปนำ
ครับ จบ หามันซ่อมไปนำครับ โบ๊ะเลย พอดี ถ้ามันหน่อไม้พอดีตั้งดิน พอดีตั้งดิน งาม เอามาปรับปรุงได้ พัฒนาได้ อันนี้หน่อใหญ่หน่องามครับ นี่
งามเนาะ
งามครับนี่ หุ่นยาวครับ เบิ่งนี่ ปุ๊บ เฝ้าคิดปุ๊บ นั่น ปอกปั๊บ
โอ้ย ขาวดี
ขาวงามครับข้างใน มันเขาไปล้างปาดปุ๊บครับ ปุ๊บ คั่นเอา
โอ้
ครับ
บ้องยังตันอยู่เลยเนาะ
ครับ ยังตันอยู่เลยครับ เอาปอกมันอีกก็ได้นี่ มันจะเอาสันเนาะ ปุ๊ด หั่น ปุ๊ด น่ะ ตัวนี้ออกเวลาเขาไปปอก แม่บ้านเขาเด็ดง่ายปั๊บ หั่นปั๊บ ปุ๊ด มันบ่แม่นหน่อสันนะครับ หาความสะดวก นั่นนะครับ หาความสะดวกต่อกันเด้ ต่อไปก็ เรื่องของกลุ่มแม่บ้าน เรื่องออกสนาม กลุ่มพวกผู้ชายออกสนามนะครับ เนี่ยภาคสนามผู้ชายได้ออกสนาม เข้าไปในบ้านกลุ่มแม่บ้านนะครับ มันออกหาอยู่หากินกับผู้ชายเลยครับ ครับ
ยกสาม
ครับ ช่วยหน้าพ่อหน่อย
เก็บ เก็บ เก็บบัดนี้ แล้วเฮาก็ไปหาต่อ
ครับ
นี่ก็ โอ้
ก็แม่น
ถือว่าเพียบเลยครับนี่ บ่แม่นน้อยๆเด้อ
ครับ
งามเนาะ งามคักครับพี่น้องครับ
เจ้าก็ซื้อบ่เฮ็ดบดเด้อ ซื้อจะตายอยู่ไกลด้วยว่าเฮ็ดบดเลย
อีก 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 อีก
อีกเด้อ
เอาเด้อ
ขาวๆ เบิด โอ้โห โห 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 ไปหันหักมันหัก เดี๋ยวมันลงมา เป็นตำเว้ย เอาตาย เก็บตายเกือบเนาะ ต้องว้าว อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานดน ชาวนาคู่นาฝน เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เฮ็ดนาไร่บ่ได้ มาเด้อ มาเฮ็ดนา มาเด้อละอย่ายังอาย นับวันจะกลับกลาย บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนละอออ่อนอีแล้ว มาเด้อ มาช่วยกันก่อ อีสานน้อ บ้านของเฮา
ม่วนเด้
เย้
โอเคเนาะอาจารย์มื้อนี้
ครับ
ฮะ เฮาก็ถือว่าได้ส่ำนี้ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่ามันมาไกลนำ
โอเค ครับ
เฮาก็สิได้กลับกันเลยบัดนี้
ครับ ครับ
นี่ก็เหลือเฟือ
เหลือเฟือ เพิ่นว่านั่งแก็บเลย หัวหน้าเพิ่นว่า
ไปอาจารย์มื้อนี้ โอเค ครับ มื้ออื่นเจอกันใหม่ครับ มื้ออื่นก็มาคือเก่าเนาะ
ครับ
นั่นปะ
ครับ โอเคครับ ผมครับ